แย่แล้ว ซื้อเครื่องให้อาหารใหม่มา เด็กกลัวว่ะ เด็กกลัว ดูสิดูสิเขาจะกินให้ไหม เขาจะกินให้ไหม ดูลังเลดูกลัว กินได้ลูก ของกินได้ลูก ไม่รู้จักเนาะอะไรก็ไม่รู้ ร้องเสียงดังด้วย เดี๋ยวกินได้ลูก กินได้ เนี่ยกินกินมากินเลย มันกินได้ลูก มันกินได้ มากินนะมาลองกินดู ไม่ต้องกลัวลูก มันกินได้หรอกอ่ะ ของกินลูก แย่แล้วแมวฉันเหวอ จะกินให้ไหมเนี่ย กลัวเครื่อง ดมดมดม กินไหมกินไหม กินไหม อาหารลูก เอามีขาเอาขาแตะแตะ กลัวเหรอ หนูกลัวเหรอ หนูกลัวเหรอลูก เครื่องอะไรก็ไม่รู้ กลัว เวลาฉุกเฉินไงลูก ยายกับมาม่าฉุกเฉินมาให้อาหารหนูไม่ทันนะลูก หนูหิวนะลูก มาม่าเลยซื้ออันนี้มาไว้แก้ขัดให้หนูไงคะ กินหน่อยสิลูก กินหน่อย กินได้ มันกินได้ลูก มันคืออาหารหนูอะค่ะลูก มันคืออาหารหนูอะลูก ลองดูไหม เออ ลองดู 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 กินได้ กินได้ เออ เก่งมาก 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 กินเลย กินเลย อ่ะ กินเป็นแล้ว โอ้ย คุริเก่ง โอ้ย คุริเก่งลูก เก่งที่สุดเลย <laughs> รอดแล้วตู <laughs> แม่มันรอดแล้ว ลูกกินเป็นแล้วเว้ย อันนี้เวลาฉุกเฉินมามาก็ให้อาหารหนูได้เนาะ เออ คนเก่ง คนเก่ง